รอบกาล่าแล้วแล้วเนาะทวงคืนนะเป็นไงบ้างใครบอกถ่ายทำกันมานานมาก
ครับผม นานมากครับ แล้วก็ผ่านอุปสรรคมาเยอะ แต่ว่าอุปสรรคต่างๆ ก็ทำให้หนังมันดีขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับ
นะครับผม
ครับ
ครับ
ก็
ใจเย็นๆใจเย็นๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเขาบอกให้เราพูดดังๆก็กลัวว่าเสียงจะไม่ถึงทุกคน
อ่ะยังไงเตรียมตัวมานานมาก
เออ
เตรียมตัวมานานก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี แล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับทุกคนที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเพราะเราตั้งใจทำมาก
อืม อืม
ๆ เลยในแต่ละซีนในแต่ละฉาก
อืมอย่างเซตนี้เนี่ยทำไมต้องเป็นแบบเอาคนใกล้ตัวมาเล่นหมดเลยคะพี่แดนมันควบคุมง่ายหรือว่ามันบังคับอะไรได้หรือยังไง
ก็ประเด็นแรก ประเด็นแรกแน่ ๆ คือเรื่องของ character ที่
อืม
ที่ใช่มาก ๆ อยู่แล้ว เราเราเลือกทุกคนเดี๋ยวไปดูในหนังก็จะรู้ว่าทำไมเราถึงเลือกเลือกนักแสดง กลุ่มนี้นะครับสองก็คือ
ค่ะ
หนังมันต้องการเคมีบางอย่างในการที่จะแบบเล่นด้วยกัน บางทีแบบว่าคนที่แบบไม่รู้จักกันเลย หรือไม่รู้ทางกันอ่ะ เวลามาเล่นด้วยกันมันจะแบบขัดขัดเขินเขินติดติดขัดขัดหน่อยนะครับแต่หนังเราต้องการแบบว่าความความอบอุ่นลื่นลื่นไหลนะครับตอนนี้ก็ไหลไหลจริงๆไหลยาวเลย
อ่า smooth อ่า ไหลยาวเลยทีนี้ เออ
อะไรนะฮะ
เออ
โอ้ไม่ยากครับง่ายครับ
เชื่อฟังจะตาย
เชื่อฟังจะตายนะฮะ
ครับ
<laughs> เถียงนิดหน่อยแต่เราก็เราก็ไม่สู้
ผมไม่เคยเถียงเลยนะ
อ๋อครับพี่ครับผม
ก็ไม่ให้พูดอะเถียงไงอะ จะให้เออเออ
พี่อะคนเดียวเลยที่ทุกคนกลัว
ก็พี่
มึงไปเรียกบารมีมาเรียก
กันหมด
ก็โตแล้วด้วย
ก็พี่เป็นคนกุมความลับของเรื่องอ่ะพี่ก็พูดเยอะไม่ได้
โอ้
ใช่ใช่
เดี๋ยวเคาะประตูบ้านทั้งคืนเลยนะคืนนี้
ตัวละครลับตัวละครลับ
เหรอครับแล้วผมไปขี้ก่อนได้ไหมฮะ
เฮ้ย
จริงๆไม่ได้ตั้งใจเอาพี่เต่ามาแกล้งใช่ไหมพี่แดนเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวต่อยเลย
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
พี่เขาตั้งใจ
ออกสื่ออยู่ออก
ใจเย็น
กับกู
พี่พี่ไม่ไม่ไม่เยอะเลยไม่เยอะอยู่
สื่ออยู่ออกสื่ออยู่เออ ใจเย็นดิ
เออกูไม่ได้
มาเยอะมาเยอะ
หัวร้อนจังเลย
โถ
เอาเยอะเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอ
อ่ะ เอาพี่เต่ามาแกล้งไหมฮะไม่มีบทพูด
ไม่ครับไม่
ไม่ไม่ครับไปดูนะครับว่า
ต้องดูต้องดู
ต้องดูต้องดู
มีเหตุและผลจริงๆนะฮะ
ทีนี้นักแสดงหลายคนบอกว่าการถ่ายทำตรงนี้เป็นไปด้วยความแบบยากลำบากมาก
เออ
ใช
อ่ะ
่
เอา
ค่ะ
ยังไงน้องแพท
แต่ละคนมาพูด
หาแพตตี้ก่อน
ก็อย่างของแพทอย่างที่บอกในบนเวทีอะคือเราถ่ายกลางคืนหมดเลยค่ะมันก็เลยแบบมีปัญหาเรื่องการง่วงเนี่ยอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่
แล้วก็
ครับ
า
ตรงที่ถ่ายอะคือแบบ
ชอบจริงๆครับ
ยุงก็เยอะ
เออ
แล้วที่ก็แบบว่าหาห้องน้ำก็ยากสำหรับผู้หญิง
เออ
ครับ
อะไรเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะไหนจะเรื่องของสโมกอีก
ถึงต้องตบไหล่พี่แดนเลย พี่คือต้องตบไหล่พี่แดนเลย
ใช่คือคือเรื่องนี้เอาเอาจะบอกว่าตั้งแต่แพทถ่ายมาค่ะเรื่องนี้ยากสุด
ยากสุดในชีวิตเลย
ตั้งแต่ทำงานมาค่ะใช่
เป็นเรื่องเดียวและเรื่องสุดท้ายทำกับพี่แดนไหม
เรื่องเดียวแล้ว
หรือพอแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยเราก็อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
เราก็อย่าชงสิ
ถามดูไงพ่อ
ถ้า นี่ถ้าไม่พอใจเลยบอกพี่นะ
เอาเยอะบอก
พี่อยากตบมานานแล้ว
เราบวกอีกแล้วเนี่ย
พี่อยากตบมานานแล้ว
ใจเย็นดิ
เขากำลังจะดีๆกันอยู่ก็อะไรไม่รู้
อ่ะต่อเลยลูก
ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยแบบยากมากแล้วคือเรื่องเนี้ยก็คือมีแบบเอ่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเยอะมากค่ะคือ
นั่นแหละ
ครับ
อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเข้าไปดูแล้วอ่ะไม่มีเวลาให้พักแน่นอน
เอ
ใช
อ
่
พี่บีมล่ะคะเรื่องนี้
ครับผม
วิบากกรรมไหม
เรื่องนี้ก็ วิวิบากกรรมของผมเหมือนกันเพราะว่าผม
เนี่ยเราก็อย่างนี้อีกแล้ว น่าตบมากเลย
เพราะว่าผมต้องดิวกับหลาย ๆ อย่างกันครับคืออ่าทุกคนก็
เออ
อ่า
คงจะรู้กันนะครับผมในวงการภาพยนตร์คือ
ดิวกับใครครับดิวครับ
ดิวกับเนี่ยครับสิ่งปัญหาขอบคุณมากน้อง
ปัญหา อ๋อ พี่ผมพยายามช่วย
ทำไมพี่พี่เต๋าเข้ามาแล้วเราดูแบบเก่ง ๆ ยังไงผมไม่รู้
ผมพยายามช่วยจริงๆผมตื่นเต้นมากเลยที่เขาอยู่เนี่ย
ผมหรือบารมีครับ
ก็คืออ่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงครับคือเรื่องนี้ก็คือเรา
อ่าครับ โอ้สัตว์นี่ใครพี่เหรอครับ
สัตว์คือควายครับพี่
อ๋อโอเคฮะ
ไม่ได้ว่าพี่นะครับ
ใจเย็นนะ
ครับ
คือ
เดี๋ยวไม่ได้ดูเดี๋ยวไม่ดูหนัง
อ่าเดี๋ยวไปดูในหนังเดี๋ยวก็จะรู้ครับผมแต่ว่าก็คือต้องดิวเยอะแล้วก็คือเด็กเนี่ยอยู่กับผมตลอดเวลาอยู่
ครับ
อ่า
แล้วนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เราต้องดิวแบบ
ซึ่งเมื่อกี้เห็นไปบนเวทีแล้วนะครับ
มาก
ครับ
ว่าน้องไร้ไร้การควบคุมประมาณนึงแล้วพี่บีมก็ต้องอยู่กับน้องตลอด
ๆใช่ใช่ใช่ ครับผม
เออ
ยากอยู่ค่ะ
ก็คือจะดีดตลอดเวลาแต่ผมต้องอุ้มเขาด้วยความรักอะไร
เออ
ครับ
เงี้ย
เออ
ชอบอ่ะ
พี่เต๋าเป็นไง
พี่เต๋าเสร็จแล้วฮะ
เป็นไง
ครับ
ก็เป็นผีเรื่องแรกครับในชีวิต
อ่า
เฮ้ยเขาเลยรู้เลยอ่ะเล่นเป็นผีเหรอ
เลย
เฮ้ยเขารู้แล้วเขาตัวอย่างไง
พ่อมี teaser แล้ว
ตัวอย่างมีแล้วตัวอย่างมีแล้ว
ตัวอย่างปล่อยแล้วพ่อ
โอ้พอพอดีไม่ได้อยู่ในโซเชียล
อ๋อ อ๋อ
กลัวมีเรื่องก็เลยไม่ได้เล่น
อ๋อ
ก็เอ่อเป็นบทบาท ที่ท้าทายมากครับ
เรานี่นะถามถามหน้ามีเรื่อง
แล้วก็มีเอฟเฟกต์มีสลิงแต่งเอฟเฟกต์นี่คือแบบก็สามชั่วโมงแล้วก็ถ่ายก็ ยากมากแล้วก็ตอนกลางคืนด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ โอ้โห ก็คือแบบ
ยากอ่ะ
ยากยากคือยากอะยาก
ยาก
เออ
อะครับยากยากแล้วก็ท้าทายฮะ
เออเออใช่ป่ะ
แต่สนุกใช่ไหม
สนุกมาก
โอ้
สนุกมากครับสนุกมากสนุกมากครับ
เห็นมันมีถามตลอดว่าพี่แอนเมื่อไหร่เสร็จครับพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
อ่ะอย่างเอาพ่อเต๋าบ้างผ่านประสบการณ์เล่นหนังมาหลายเรื่องมากเรื่องนี้นี่แบบทำไมต้องไปดูในโรงขนาดนั้นครับพ่อ
เอาไม่ดูในโรงดูที่ไหนอะ
เออ
ดู YouTube เหรอ
ทำไมต้องไปดูไงพ่อ
เธอจะเอายังไง
พ่อต้องใจเย็น คนเขาหาว่าทะเลาะกันจริงอีก
ต้องไปดูในโรงครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
บรรยากาศมันดูมาขึ้นเรื่อยๆ
ร้อนร้อนป่ะ
<laughs> ไม่ใช่อันนี้อันนี้การแสดง
คนก็ถึงว่าทะเลาะกันจริงอีก
โอ้การแสดงเหรอพี่
การแสดง
โอเคครับ
ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วนะครับช่วงโควิดเนี่ยสองปีเป็นเรื่องเป็นราวนะ
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
ชอบชอบพี่
เออ
สอง
เอาแบบนี้เอาแบบนี้
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราเข้าโรงหนังน้อยมาก
เออ
นะครับแล้ววันนี้จริงๆเราต้องขอบขอบคุณแดนเพราะว่าเขาเขาทำหนังมาจากจากตัวเขานะครับเขาเขียนบทเองกำกับเองแล้วแล้วเขาอยากได้ที่ character ที่มันใช่คนนี้ต้องเป็นอย่างนี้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 คือคือผมเชื่อว่าจริงๆแล้วในการแสดงของของแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีเหลี่ยมมีมุมของตัวแสดงนั้นๆมันต้องมาจากผู้กำกับนะครับแล้ววันนี้คือคือพอมันปลดล็อกมันปลดล็อกของของโควิดแล้วเนี่ยทุกคนสามารถเข้าโรงหนังแบบโอเคสบายใจขึ้นทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าอรรถรสในการดูหนังโรงนะครับในโรงภาพยนตร์เนี่ยผมว่ามันสุดยอดกว่าที่คุณจะดูอยู่ที่บ้าน
อืม
เชิง
คุณต้องดูในโรงครับ
อุตสาหกรรมหนังไทยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังกลับมาหลายเรื่องเลยเนี่ยโยนให้ดีแล้วไงโยนให้ดีพ่อฝากหน่อยสิ
โหพูดดีนะเนี่ย พูดดี
แบบเนี้ยพี่อยากอยากได้แบบนี้เยอะ
อุตสาหกรรม
เออครับ
ๆ
ก็ก็ไปดูกันเยอะๆครับ
เออ
นะครับพวกผมจะได้เล่นเยอะๆ
เออ
ครับผม
อ่ะพี่แดน
ครับ
ทำแบบหลายหน้าที่เลยเรื่องนี้ฝาก
เขาดีจริงเขาดีจริง
ฝากเลยค่ะว่าจะเข้าโรงเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้าง
ก็เข้าลง สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับผมก็หน้าที่ของพวกเราคนบันเทิงนะครับคนทำงาน
ครับ ครับ
ก็เป้าหมายเดียวก็คือการสร้างชิ้นงานที่มอบความสุขให้ทุกคน
ครับ
ก็หวังว่าทุกคนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับจะเข้าไปรับความสุขจากพวกเรากันนะครับก็ สิบสาม กรกฎาคมนี้ทวงคืนนะครับผมขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ